สวัสดีทุกคนนะครับจากเมืองชุมพร วันนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องการซ้อม วิ่งโซนสองกันนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมต้อง ซ้อมวิ่งโซนสอง เยอะมากนะครับในแต่ละอาทิตย์ เพื่อที่จะสร้างพื้นฐานใหม่ ให้พร้อมสำหรับ การไปวิ่งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลที่ ลังกาหลวงเทรล เดือนมกราปีหน้า การจัดตาราง ในช่วงนี้ของผมเนี่ย <coughs> ก็จะเป็นแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์ไปก่อนนะครับ โดยที่ดู ระยะไมเลจรวมต่อสัปดาห์เป็นหลัก แล้วก็ ค่อยๆเพิ่ม ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ พออาทิตย์ที่สี่ ก็จะเป็นอาทิตย์ของการ recovery นะครับ ก็จะลดไมเลจรวมลงมาประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือแผนที่วางไว้ในช่วงแรก เพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของผมอ่ะ จะเป็นการเน้น ซ้อมโซนสอง สร้างเบสสร้างพื้นฐาน ไปก่อน เพราะว่าผมว่ามันต้องใช้มากๆนะ ตอนที่ไป วิ่งเทรลจริงๆในระยะแบบไกลๆ พื้นฐานสำคัญมาก นั่นก็เลยเป็นที่มาว่า เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ ในการซ้อมวิ่งโซนสอง เพราะช่วงที่ผมวางตารางเนี่ย ก็พยายามศึกษาหาข้อมูลไปด้วยว่าเออทำไม เราต้องซ้อมวิ่งโซนสอง แล้วก็ได้ข้อมูล มานะเราก็ อยากเอามาเล่าให้เพื่อนฟัง ตารางของผมอะในในอาทิตย์อาทิตย์เนี้ย วันนี้เป็นวันเสาร์ การซ้อมในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็คือวันจันทร์ผมหยุด วันจันทร์เป็นวันยืดเหยียด ก็ถือว่าเป็นวัน recovery นะครับแล้วก็วันอังคารก็จะเป็น speed work วันอังคารที่ผ่านมาจริงๆตั้งใจว่าจะไปลงคอร์ด แต่ว่าพอดีมี รองเท้าเทรลรุ่นใหม่มา อดใจไม่ไหว ก็เลย เปลี่ยนจากลงคอร์ดไปเป็น Speed Hill Repeat ที่เขาพางแทน เฮ้ย วันพุธ วันพุธผมหยุดไม่ได้วิ่ง แต่ว่าก็ ไปบ่เข้ายิม ก็เป็นวันแบบ เล่นขา lower body เสริมสร้างความแข็งแรงในเฉพาะแบบ <coughs> กล้ามเนื้อที่ต้องใช้ แล้วก็เสริมจุดอ่อน ช่วงข้อเท้าที่ผมไม่ค่อยแข็งแรง นะอันนี้คือวันพุธ พอวันพฤหัส ก็ สิบกิโล โซนสอง วันศุกร์ วันศุกร์ก็คือเมื่อวานผมหยุดเดี๋ยวก็ไปเข้ายิมเล่น core body วันนี้ก็วิ่ง ยี่สิบกิโลโซนสอง ก็ใช้เวลาวิ่งประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ต่อด้วยวันอาทิตย์สิบห้ากิโลโซนสอง ไมเลจรวมต่ออาทิตย์ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ราวๆนี้ วันนี้ผมเริ่มวิ่งตั้งแต่ประมาณ ตีห้า ยี่สิบตีห้าครึ่งราวๆนี้ วิ่งแล้วปะวิ่งมาแล้วประมาณชั่วโมงยี่สิบ วิ่งโซนสองคืออะไร นะ วิ่งโซนสอง ก็คือการวิ่ง โดยคุม heart rate ให้อยู่ในช่วง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max heart rate ไม่ต่ำไปกว่านี้ ไม่มากไปกว่านี้ อยู่ในช่วงที่เราออกกำลังกายแล้ว หายใจได้แบบ สะดวก ไม่ช้าเกินไปจนเหมือนกับว่าเดิน ไม่เร็วเกินไปจนแบบหอบ นะครับ ทำไมต้องวิ่งโซนสองเพราะว่า ไอการวิ่งโซนสองเนี่ยมันทำให้เรา วิ่งได้นาน นะครับ keyword ก็คือวิ่งได้นานนะ แล้วการวิ่งโซนสองมัน มันดียังไงนะครับ หลักใหญ่ใจความของการวิ่งโซนสองวิ่งช้าวิ่งให้นานเนี่ย มันทำให้ร่างกายเราพัฒนาใน สองเรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกก็คือ ฝึกให้ร่างกายใช้ ไขมัน ในการ burn เป็นพลังงาน หรือเขาเรียกว่า ออกกำลังกายแบบแอโรบิกอะ คือหายใจเราหายใจเข้าไปสะดวกเพื่อให้ออกซิเจน ไปเผาผลาญไขมัน เพื่อให้มันเป็นพลังงาน นะครับ ข้อที่สอง ก็คือ การพัฒนาการ กล้ามเนื้อที่เรียกว่า กล้ามเนื้อแดง หรือกล้ามเนื้อกระตุกช้ากล้ามเนื้อของเรามันมีสองประเภท เส้นใยนะเส้นใยกล้ามเนื้อมีสองประเภท ก็คือ กล้ามเนื้อกระตุกเร็วกับกล้ามเนื้อกระตุกช้ากล้ามเนื้อกระตุกเร็วก็คือ fast twitch muscle fiber แล้วก็กล้ามเนื้อกระตุกช้าก็คือ slow twitch muscle fiber นะครับ สองนี้มันต่างกันยังไง กล้ามเนื้อกระตุกเร็วเนี่ย มันเป็นกล้ามเนื้อ สีขาวเป็นเส้นใยสีขาวขนาดของมันจะใหญ่ มันจะทำงานได้แบบ ช่วงสั้นๆ แต่ว่าเน้นการ แบบ ออกแรงเยอะ เออ มันทำงานได้ไม่นานมันไม่ทน มันเป็นสีขาวเพราะว่า เส้นเลือดฝอย มันน้อย ในขณะที่ กล้ามเนื้อกระตุกเร็วหรือ low twitch มันเป็นสีแดงเพราะว่า เส้นเลือดฝอยมันเยอะ มันเป็นเส้นใยขนาดเล็ก นะครับ ซึ่งคุณลักษณะสมบัติของไอตัว กล้ามเนื้อแดงเนี่ย คือมัน มันอึดมันทน มันทำงานได้นาน มันทำงานได้นาน นะครับ การวิ่งช้า มันทำให้ กล้ามเนื้อตรงนี้มันถูกใช้ แล้ว กล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะ สร้างเส้นเลือดฝอยได้ มากขึ้น ยิ่งเราออกกำลังกายได้นาน เส้นเลือดฝอยมันก็จะถูกสร้างได้มากขึ้น ออกซิเจนมันก็จะถูกลำเลียงเข้าไปในกล้ามเนื้อ เหล่านี้ ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นนักวิ่งเทรล เลยต้อง ฝึกซ้อม วิ่งช้าหรือวิ่งโซนสอง ให้มากๆ มากขนาดไหน เขาบอกว่าการซ้อมที่มีประสิทธิภาพให้เกิดพัฒนาการ ก็คือการซ้อมแบบแบบเนี้ย แบบวิ่งช้าเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ mileage ทั้งหมดต่ออาทิตย์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการซ้อมวิ่งแบบ speed work เพื่อพัฒนาไอตัวความเร็ว พัฒนา threshold ของเราให้มัน สูงขึ้น ให้ช่วง ระหว่างการ ออกกำลังกายแบบง่ายเนี่ย ไปถึง โซน threshold เนี่ยมันห่างกว้างขึ้น
เออขอคั่นโฆษณากันสักครู่นะครับ รองเท้าที่ผมใส่ซ้อมวิ่งโซนสองในวันนี้ก็คือนี่ครับ Salming Recoil Prime Swedish Comfort นะครับ ความสบายในแบบ Swedish นะด้วยคุณลักษณะของหน้าผ้า upper นะครับที่เป็น Engineer Air Mesh นะครับ นุ่มสบายโปร่งระบายอากาศนะครับ พื้นเป็นเทคโนโลยีใหม่จากทางแบรนด์นะครับ Recoil Plus นะครับ ปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มและมีความเด้งมากๆนะฮะ กับพื้นรองเท้านะครับเป็น outsole เทคโนโลยีใหม่เช่นกันของทาง Salming นะครับเป็น blown rubber นะครับออกแบบดอกยางให้สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวนะครับ และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้แบรนด์นี้นะ ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพความทนทาน ใช้แล้วบอกเลยว่าต้องร้องขอให้พัง ฝากไว้ด้วยครับ Salming Recoil Prime
การใช้พลังงานของของร่างกายเราในช่วงการวิ่งโซนสองเนี่ย มันพัฒนาในเรื่องของการใช้ ไขมันมาเป็นพลังงานยังไง คือโดยปกติแล้ว ร่างกายมันจะมีแหล่งพลังงานอยู่สองแหล่ง หนึ่งคือจากไขมัน ไขมันเนี่ย มีปริมาณ อยู่ในร่างกายเยอะมากๆนะเป็นเหมือนกับว่าเป็นบ่อน้ำมันขนาดใหญ่ อันที่สองก็คือ พวกไกลโคเจน มันมาจากพวก น้ำตาลคาร์โบไฮเดรต ร่างกายก็จะย่อยพวกนี้ มาสะสมในกล้ามเนื้อมาสะสมเป็นไกลโคเจน ในกล้ามเนื้อไกลโคเจนเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบอ่ะมันก็จะมีปริมาณแบบไม่เยอะมาก เหมือนกับแค่แค่ถังน้ำมันถังนึง เออ ทีนี้ในการในการวิ่งโซนสองอ่ะ ร่างกายจะใช้พลังงานจากไขมันเป็นหลัก ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ไขมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้ไขมันเป็นหลัก ผสมกับไกลโคเจนบ้าง ไม่เยอะมาก เพราะฉะนั้น การวิ่งโซนสองมันจะฝึกให้ร่างกาย ดึงพลังงานจาก ไขมัน เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะทำให้เราวิ่งได้นาน แต่ถ้าเกิดว่าเรา วิ่งเกินโซนสองขึ้นไปโซนสามโซนสี่ มันจะเริ่ม ใช้พลังงานจากไกลโคเจนมากขึ้น ซึ่งไกลโคเจนมันไม่ได้ มันไม่ได้ใช้ออกซิเจน เป็น ตัว catalyst ในการเผาผลาญเพื่อมาเป็นพลังงานแล้ว จะใช้ไกลโคเจนมากขึ้นใช้ไขมันน้อยลง นั่นเป็นสาเหตุว่า ตอนที่เราหอบอะ เราหายใจเข้าไปไม่ทันถูกปะหายใจสั้น ร่างกายมันเลยใช้พลังงานจากไขมัน ได้น้อย ก็เลยจะไปใช้พลังงานจากไกลโคเจนเยอะ มันก็ทำให้เรา ชนกำแพง วิ่งแป๊บเดียว เหนื่อย หมดหมดแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เทรนวิ่งช้า เพื่อฝึกให้ร่างกาย ใช้พลังงานจากไขมันให้ได้แบบอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ได้เยอะมาก ไอ้ความยากของการวิ่งโซนสองเนี่ยมันก็คือการวิ่งช้านี่แหละ การวิ่งให้ช้าวิ่งให้อยู่ในโซน การคุมให้มันให้ pace มันนิ่งให้มันคงที่ไปเรื่อยๆ อันนี้คือความยาก แต่ถ้าเกิดว่าเราทำบ่อยๆทำมา นานละ มันไม่ยากเลยนะ เออ มันจะอึดอัดในช่วงแรก กับการที่ต้องวิ่งช้า และการวิ่งโซนสองโซนสองของแต่ละคนนะก็ไม่เท่ากันด้วยนะอย่างอย่างของผมอะโซนสองผมก็จะอยู่ประมาณ pace เจ็ดจุดสอง ประมาณเนี้ย ผมก็จะวิ่ง pace นี้ไปเรื่อยๆ เพราะบางคนแบบนักวิ่ง elite อะ โหโซนสองเขาวิ่งแบบ pace สาม pace สี่เงี้ย ถ้าถามว่าเฮ้ย ผมเขาเร็ววิ่งเร็วขนาดเนี้ยแล้วมัน กล้ามเนื้อ มันพัฒนาเหรอ อย่างที่ผมบอกอะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นนักวิ่งแบบ ระยะไกลนักวิ่ง ultra ultra มาราธอนอย่างเงี้ยเขาต้องใช้กล้ามเนื้อแดงเนี่ย เยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า สัดส่วนกล้ามเนื้อของ นักวิ่ง ultra มาราธอนหรือนักวิ่งมาราธอนตัวจะบางมาก เพราะว่า เขาต้องพัฒนา ไอ้กล้ามเนื้อแดงของเขาเยอะ กล้ามเนื้อขาของเขา ต้องพัฒนาบ้างแต่ว่าไม่เยอะ แล้วก็จะเห็นแบบนักวิ่งกลุ่มนี้ดีนะแต่วิ่งเร็วมากวิ่งได้ไกลวิ่งได้นานมาก ในขณะที่นักวิ่งแบบ ระยะกลางๆก็จะแบบ ตัวไม่ ไม่บางไปไม่หนาไป ก็มีมีกล้ามหน่อย ในขณะที่ นักวิ่ง ระยะสั้นอะ สาย sprint อะร้อยเมตร สองร้อยเมตรอย่างเงี้ย ตัวบึกเลยเห็นปะแบบยูเซนโบอ่ะเพราะว่าเขาต้องใช้กล้ามเนื้อขาวอ่ะ เยอะ เออกล้ามเนื้อแดงเขาใช้ไม่เยอะ เขาจะ ต้อง เวทเยอะๆสร้างกล้ามเนื้อขาวให้มันเยอะๆ เออ นี่อย่างที่ผมบอกว่า โซนสองของแต่ละคนความเร็วไม่เท่ากัน ถามว่าเขาพัฒนาเขาเขาพัฒนาไหมเขาพัฒนานะ เพราะโจทย์ของการวิ่งโซนสองก็คือวิ่งให้ได้นานใช่ปะถ้าเขาวิ่งโซนสองอยู่ pace สาม pace สี่อ่ะอันนั้นคือโซนสองเขาเขาวิ่งได้นานไง เป็นชั่วโมงอ่ะ กล้ามเนื้อมันก็พัฒนาไปพร้อมๆกันนะทั้งกล้ามเนื้อขาวกล้ามเนื้อแดง เพียงแต่ว่า ถ้าวิ่งโซนสองอ่ะ นานๆอ่ะ กล้ามเนื้อแดงมันจะพัฒนามากกว่าไง พอเราวิ่งโซนสองไปนานๆอย่างผมถ้าเกิดวิ่งโซนสองไปนานๆความเร็วในโซนสองของผม มันจะค่อยๆพัฒนาขึ้น เร็วขึ้นโดยอัตโนมัติอย่างสมมุติว่าถ้าผ่านไปเดือนหนึ่งอะ ความเร็วโซนสองผมอาจจะไปอยู่แบบ หกจุดสาม หกจุดสี่ ก็ได้ แต่ต้องควบคู่ไปกันกับการพัฒนาความเร็วนะ ในวัน speed day speed work อาทิตย์ละครั้งอันนี้ต้องมี นะครับ เราจะเห็นว่า นักวิ่งเทรลอะแนวหน้า ตอนเปิดตัวตอนออกตัวเขาวิ่งเร็วมากเลยนะ นั่นอาจจะเป็นโซนสองของเขาก็ได้ แบบ pace สี่อะ วิ่งเพื่อฉีกตัวออกไปอะ ไปแบบชั่วโมงนึงอะ สิบกิโลกว่า โดยที่เขาไม่หมด เอออันนั้นคืออาจจะเป็นโซนสองของเขาไง และในขณะเดียวกันหลังจากนั้นความเร็วอาจจะตกลงมานิดนึง นักวิ่งเทรลอ่ะ เราอยู่ในสนามนานมากเลย ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอ่ะ เพราะฉะนั้น การวิ่งโซนสองการพัฒนากล้ามเนื้อแดงผมว่า มันสำคัญมากๆนะครับกับ นักวิ่งเทรล ในขณะเดียวกัน ก็ต้อง weight training เสริมกล้ามเนื้อขาวด้วยเพราะว่า เอาไว้ใช้ uphill เราต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะมากกว่า ทีนี้แล้วเราจะเอา โซนสองตรงเนี้ยการวิ่งโซนสองตรงเนี้ยมาปรับใช้มาพัฒนากับเรายังไง อย่างแรกเลยคือเราต้องหา heart rate zone ก่อน หนึ่งคือเราต้องหา max heart rate ของเราก่อน max heart rate เราจะหาได้ยังไง ผมจะไม่แนะนำให้ใช้ สองร้อยยี่สิบ ลบอายุ หรือผู้หญิงใช้ สองร้อยยี่สิบหก ลบอายุนะ เพราะว่าความฟิตของแต่ละคนอ่ะ มันไม่เท่ากัน สมมติผมอายุสามสิบ สามสี่ใช่ปะ ถ้าสามสี่บางคนอ่ะเพิ่งเริ่มออกกำลังกาย heart rate เขาจะสูงมาก บางคนที่ออกกำลังกาย มาสักพักหนึ่งแล้ว heart rate เขาจะไม่ได้สูงมาก heart rate แต่ละคนมันก็จะไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง test โดยการหา max heart rate ง่ายๆเลย สำหรับคนที่วิ่งมาระยะหนึ่งแล้ว ก็คือให้ test ห้ากิโล เป็นวิธีที่ผม test นะ การ test ห้ากิโลทำยังไง คือเรา warm ก่อน วิ่ง jog ไปสัก สิบห้ายี่สิบ นาทีเรื่อยๆ ช้าเร็วแล้วแต่คน jog ไปเรื่อยๆ เอาให้ความเหนื่อยอยู่ระดับประมาณแบบ ถ้าคิดเป็นสิบนะคะแนนเต็มสิบของความเหนื่อย ให้ความเหนื่อยอยู่ที่ประมาณหก เออ ให้กะเอาดูความเหนื่อย jog ไปเรื่อยๆ warm ร่างกายก่อน เสร็จแล้ว เข้า session test ห้ากิโล คือวิ่ง ให้เร็ว ที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยที่ keyword ก็คือ รักษาความเร็วนั้นไว้ จนจบ ห้า กิโล ความความเหนื่อย ให้อยู่ระดับประมาณ แปด เก้า สิบ ประมาณเนี้ยแปด เก้า สิบ กะเอา วิ่งไป สาม กิโล รู้สึกยังแบบยังได้อีก เพิ่มความเร็วได้นะ อาจจะเพิ่มความเร็วอีก สิบ วิ ยี่สิบ วิว่าไป แต่ถ้าเพิ่มแล้ว ต้องรักษาความเร็วให้ได้จนจบ ห้า กิโล อ่า เสร็จแล้วก็ cool down แล้วก็ดูนาฬิกา หลังจากจบ session แล้ว ดูนาฬิกาว่า max heart rate ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ เป็นไปได้ยิ่งดีใช้ ไอ้สายคาดอก เอช อาร์ เอช อาร์ เอ็ม Belt นะ มันจะแม่นยำมากกว่านาฬิกา แต่นาฬิกาส่วนใหญ่ช่วงช่วงหลังๆอ่ะ ที่เพิ่งออกมาใหม่ใน ปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ส่วนใหญ่เทคโนโลยีของการวัด heart rate ที่ข้อมือค่อนข้างแม่นแล้ว อันนี้ใช้ได้ เราได้ max heart rate มาแล้ว นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือ resting heart rate ก็คือ heart rate ตอนพัก ผมแนะนำให้ใช้ heart rate หลังตื่นนอน คือใส่นาฬิกานอนเลย นะครับ แล้วก็พอตื่นปุ๊บลืมตา นอนก่อนสักหนึ่งนาที อย่าเพิ่งลุก แล้วก็ดู heart rate นะครับ ว่า heart rate อยู่ที่เท่าไหร่ ก็เอา heart เอา resting heart rate เนี่ยมาเข้าสู่ เอา max heart rate ที่เราได้มาเนี่ย มาลบ resting heart rate นะครับ ได้ตัวเลขแล้วเอามาคูณ หาโซนสองก็คือ คูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกด้วย resting heart rate ได้ค่าหนึ่งมา เสร็จแล้ว ทำไม max heart rate ลบ resting heart rate คูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก resting heart rate เข้าไป นะครับ ก็จะได้ช่วงของโซนสองมาก็คือที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วิ่งให้อยู่ในให้ heart rate เนี่ยมันอยู่ในโซนเนี้ย นะครับ ใครคิดไม่ถูกก็อย่างที่ผมบอก search Google ว่า Karvonen Formula Heart Rate Calculator ก็จะมีเว็บ ให้ใส่ตัว max heart rate กับ resting heart rate ไป ก็จะได้โซนมา อ่า เสร็จแล้วเราได้โซนมาแล้ว เราก็มาออกแบบโปรแกรมของเรา นะครับ โปรแกรมของแต่ละคนก็ ขึ้นอยู่กับ ระยะทาง แต่ละสัปดาห์ที่เราตั้งเป้าไว้ ซึ่ง ระยะทางก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายในการวิ่งของแต่ละคน นะครับพยายาม เอาตัว ระยะทางของการซ้อมวิ่งโซนสองเนี่ย ให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะทางโดยรวม นะครับ ในการไต่ระยะ mileage ต่อสัปดาห์เนี่ย ก็ควรที่จะไต่ ระยะรวมขึ้นไป อาทิตย์ละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรแบบ เพิ่มมากจนเกินไป เพราะมันจะเสี่ยงทำให้ เราเกิดอาการบาดเจ็บได้ ค่อยๆเพิ่มไป ค่อยๆเพิ่มไป สามอาทิตย์ ค่อยๆเพิ่มไปอาทิตย์ละ สิบเปอร์เซ็นต์ พออาทิตย์ที่สี่ recovery scope down mileage รวมลงมาสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เข้า loop ใหม่ เพิ่มไป สิบเปอร์เซ็นต์ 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 นี่เป็นแบบ การเพิ่มโดย basic ที่ จะ ทำให้เราเพิ่มความแข็งแรง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และโอกาสบาดเจ็บ น้อยมากๆนะเพราะกล้ามเนื้อมันค่อยๆพัฒนา ค่อยๆพัฒนาไป ไม่ได้แบบโดดไป นะครับ ผมว่าอันเนี้ย เป็นหนึ่งปัจจัย สำคัญในการซ้อม สำหรับนักวิ่งเทรล นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ weight training ไว้เรามีโอกาส ค่อยมาคุยกัน เพราะว่านักวิ่งเทรลอยู่ในสนามนานใช่ไหม ก็ต้องใช้ พัฒนากล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อแดงเนี้ยเยอะๆ แล้วก็ weight training กล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็น hamstring gluteus quadriceps น่อง core body เพื่อใช้สำหรับการ uphill ขึ้นเขา นั่นเองนะครับ ก็ต้อง balance กันนะครับ ของ การฝึกซ้อมทั้ง วิ่งโซนสองแล้วก็ weight training สำหรับนักวิ่งเทรล ตอนนี้ผมครบระยะ ยี่สิบ กิโลแล้วนะครับ ใช้เวลาไป สอง ชั่วโมง สามสิบสาม นาทีนะครับ กับการวิ่งโซนสอง ช่วงหลังๆประมาณสักแบบ ห้า กิโลสุดท้ายนี่แบบ มันจะไต่อยู่ต้นๆโซนสามตลอดเลยด้วยอากาศที่มันร้อนนะผมไม่ค่อยถูกกับอากาศร้อนไม่ค่อยถูกกับแดดเลย แดดมาเมื่อไหร่นี่แบบ heart rate ขึ้นนะครับ pace มันก็เลยตกอยู่ประมาณแบบ แปด จุดหนึ่ง แปดจุดสอง ประมาณนี้แหละ นะครับ ก็สำหรับคลิป วิ่งโซนสองนะครับ ก็หวังว่าจะ มีประโยชน์กับเพื่อนๆนักวิ่งนะครับ โดยเฉพาะนักวิ่งเทรลนะครับ ก็ อย่างน้อยก็จะได้รู้หลักการนะครับว่า เอ๊ะ การวิ่งโซนสองเนี่ยมันมีการพัฒนาการกับร่างกายยังไงบ้าง แล้วมันมีประโยชน์กับ การวิ่งของเรายังไงนะครับ แล้วเป้าหมาย ของการวิ่งโซนสองเราเพื่ออะไรนะ เราก็จะได้เข้าใจกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อน แล้วก็อย่าลืมนะครับ วิ่งเสร็จแล้วก็โพคารีสเวตครับ เติมเกลือแร่และเติมความสดชื่นหลังวิ่ง สวัสดีครับ